ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับ ครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวนมะพร้าวนะครับของเราอยู่ที่ตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเป็นสวนมะพร้าวนะครับไม่ต้องไปเหนื่อยแล้วนะครับมะพร้าวนะครับอยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาวเลยนะครับนี่ครับดูจากต้นนะครับนะแล้วก็ ที่เขาออกลูกเนี่ยครับ ต้นต้นนี้นะครับอันนี้แน่นอนนะครับเนี่ย จากพื้นดินนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยยืนบิด ลูกมะพร้าวได้เลยนะครับ น้ำมะพร้าวนะครับแช่เย็นๆนะครับกินโอ้โหเย็นชื่นใจนะครับหวานและหวานแบบธรรมชาตินะครับ ครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่แปดไร่สองงานกับอีกยี่สิบเก้าตารางวานะครับจะเป็นสวนมะพร้าวนะครับก็คือมีมะพร้าวชุด หนุ่มสาวนะครับแล้วก็จะมีชุดที่ออกลูกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปลูกแซมขึ้นไปใหม่นะครับเยอะเลยนะครับ นะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงไปประมาณ ครับไปประมาณหนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนห้าศูนย์ห้าสองนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดหลักสี่นะครับบ้านแพ้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองกิโลกับอีกเก้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนหมายเลขสามเจ็ดห้านะครับช่วงประมาณโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณหกกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงถนน พระรามสองนะครับก็อยู่ที่สิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึง ตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็อยู่ที่ยี่สิบเก้ากิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นสวน มะพร้าวน้ำหอมนะนี่ครับมะพร้าวน้ำหอมถือว่า เรื่องความหวานนี่แน่นอนเลยนะครับเมื่อกี้นี่ผมลอง ชิมไปแล้วนะครับสองลูกนะครับแค่ชิมนะครับทั้งสองลูกเลยนะครับน้ำแล้วก็เนื้อนะครับโอ้โหอร่อยมากนะครับหวานดีนะครับครับแล้วก็ถนนเนี่ยครับถนนที่ผมยืนนี้นะครับอันนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะเนี่ยครับที่ดินของเราเนี่ยคืออยู่ฝั่งทางนี้นะครับที่เราเห็นเป็นสวนมะพร้าวต้นลำไยเนี่ยครับ นะครับของเราคือพร้อมพร้อมเลยนะครับมะพร้าวพร้อมเก็บได้เลยนะของเราต้องวางท่อนะครับวางท่อแล้วข้ามไปครับอ่ะไปดูในขอบเขตกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมกันด้วยนะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเรามองไปด้านหน้านะครับเราจะเห็นเหมือนกับที่ปักเสาไว้นะนี่ครับ นะครับแล้วก็จากที่นี่นะครับเราตรงไปนี่เลยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ร้อย ร้อยสิบเมตรนะครับนี่ครับไปนี่ร้อยสิบนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตรงนี้นะเนี่ยครับที่เราเห็นตรงไม้ไผ่ปักนะครับแล้วตรงๆไปนี่เลยนะครับตรงๆไปนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับด้านแถบนี้จะลึกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับและส่วนนี้นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นแปลงที่ดินนะครับของเราจะมีเป็นมะพร้าวเขาเรียกว่ามะพร้าวกำลังอยู่ในวัยหนุ่มเลยนะครับหนุ่มสาวนะครับพร้อมที่จะออกลูกออกผลได้เลยนะครับนะครับอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับอันนี้คือผมพาดูบริเวณรอบนอกก่อนนะครับนะนะครับ เนี่ยเราเข้ามานะครับในนี้ก็จะเป็นสไตล์เหมือนกับเป็น สวนมะพร้าวสวนลำไยนะครับก็เหมือนกับบ้านสวนเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบ เป็นบ้านสไตล์บ้านสวนนะครับถือว่าเหมาะนะครับได้ความเงียบความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายนะครับถือว่าดีเลยนะครับคนที่เข้ามาซื้อในนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมส้มโอลำไยนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับนี่คือที่ดินของเรานะเนี่ยครับ เนี่ยครับของเราตรงไปนู่นนะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านแปดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดจากตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินด้านในแล้วนะครับ เนี่ยผมให้ชูดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าข้างในแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมกลับเข้ามาอยู่ด้านในแปลงที่ดินของเราแล้วนะนี่ครับนี่ครับถ้าเราเนี่ยนะครับถ้าเราจะ ข้ามมาฝั่งที่ดินของเรานะนี่ครับระวางท่อนะครับวางท่อปุ๊บถมดินเข้ามานะครับแล้วก็เชื่อมต่อหาที่ดินของเราแล้วนะครับเนี่ยพอเรามาปุ๊บนะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นสวนมะพร้าวนะครับคือขุดขุดเป็น เป็นร่องเอาไว้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับตามร่องน้ำนะก็จะปลูก อ่าไม่ใช่ตามร่องน้ำ <laughs> แม่ผมนี่ยังไงผมสับสนมาได้สองสามวันแล้วนะครับไปเก็บงานรู้สึกว่า <laughs> จะพูดผิดพูดถูกนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามนี่มีคนหลายๆท่านนะครับอ่าแอดไลน์เข้ามาบอกคุณเสกเป็นอะไรนะครับสงสัยจะเมามะพร้าวนะครับเมื่อกี้นี้แค่ชิมไปสองชิมนะชิมไปสองลูกแล้วนะครับเป็นไงถ้าไม่ชิมนี่จะขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับของเราจะเป็นมะพร้าวนะครับบางต้นก็เริ่มออกอ่าเขาเรียกว่าภาษา บ้านๆเขาเรียกว่าออกออกจันนะครับออกจันหรือว่ากำลังออกดอกเนี่ยครับเพื่อจะออกลูกนะเนี่ยครับ นี่ครับถือว่าพร้อมเลยนะครับสำหรับท่านที่ กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็นสวนมะพร้าวนะครับ เนี่ยผมต้องนั่ง นั่งแล้วก็ฉายกล้องให้ เอฟ ซี ดูนะนะครับเพราะว่าถ้าเดินปุ๊บเนี่ยก็จะไม่เห็นอะไรนะครับ นี่ครับตามอ่าน้ำนะครับน้ำเนี่ยเราก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรผสมผสานกันไปได้นะครับเนี่ย ครับถือว่าเป็นเหลี่ยมสวยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนตรงด้านหน้านะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็ลึกแถบโน้นนะครับเนี่ยนะ แถบโน้นนะครับฟื้ไปโน้นเลยนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแทบจะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ อ่ะครับคราวนี้เดี๋ยวผมพาเดินไปด้านแถบโน้นนะ นะครับ นะครับส่วนตรงบ้านนะครับทางเจ้าของอ่าบอกว่าถ้า จะซื้อนะครับเจ้าของแกก็ขายนะเนี่ยครับเผื่อเราจะซื้อเก็บเอาไว้นะครับไว้เป็นบ้านพักนะครับ เวลาเรามาบ้านสวนนะครับเราได้มีที่หลบฝนหลบร้อนนะครับจะได้ ไม่ลำบากนะครับมีที่จอดรถนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่เอานะครับก็ อ่าเจ้าของเขาก็รื้อให้นะครับนะไม่ถ้าไม่เอานะครับ ก็ยินดีรื้อนะครับนะครับ ก็จะเป็นส สไตล์เขาเรียกว่าบ้านสวนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะคือยกพื้นสูงนะครับ เนี่ยยกพื้นสูงนะครับ ด้านบนก็จะเป็น เนี่ยบ้านไม้นะครับ ถ้าจะถ้าจะซื้อเนี่ยครับในตัวบ้านนะครับก็ก็ขายนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เอานะครับ ก็ ยินดีรื้อให้นะครับเนี่ยทางลุงบอกเลยนะ นะครับ สภาพบ้านก็ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยมาบ้านสวนนะครับ มีที่นอนนะครับ มีที่หลบแดดหลบฝนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นี่ครับในส่วนตัวบ้านนะครับ ก็มาคุยกันนะครับนะ นะครับ มาคุยกันว่าจะ ซื้อกันเท่าไหร่ต่อรองราคากันไปนะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าไม่เอานะครับเขาก็รื้อให้เรานะครับ เนี่ยส่วนนี้จะเป็นสวน มะพร้าวนะครับ ครับโฉนดของเรานะครับจะมีอยู่ สี่แปลงนะครับ แต่ละแปลงเนี่ยคือก็จะเนื้อที่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็คือขายยกเลยนะครับ เนื้อที่ แปดไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวานะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นถนนที่ทางลุงเจ้าของเขาทำเอาไว้นะครับ ไว้วิ่งสำหรับเรานะนะครับ เนี่ยวันข้างหน้านะครับ เราซื้อนะครับ แล้วก็ยังแบ่งเป็นล็อกๆแล้วให้ลูกได้นะครับ เพราะเรามีถนนของเราแล้วนะครับ นะครับ หรือว่าเราจะแบ่งล็อกทำจัดสรรเรียกได้หมดนะครับเนี่ยเพราะมีถนนตัวนี้แล้วนะเนี่ยไหมครับ ถนนที่เราทำเอาไว้เนี่ยครับ หรือว่าเราจะนี่ก็ได้นะครับ เนี่ยวางท่อนะครับ ตรงๆไปตรงช่วงรถนี่เลยนะครับเนี่ยวางท่อปุ๊บเราเลี้ยวเข้ามานี่นะครับเนี่ยก็แบ่งล็อกสองฝั่งได้หมดเลยนะครับ นี่ครับไอ้ที่ตรงที่ ขึงสแลนไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะปลูกพลูนะครับ เพราะพลูเนี่ยคือเขาจะไม่ชอบแดดจัดนะครับ เนี่ยปลูกพลูนะ ขายกิโลหลายตังค์เลยช่วงนี้พลูกำลังแพงนะครับนี่นะครับ ครับถ้าเป็นด้านแถบนี้นะครับ ด้านแถบนี้ทางลุงเจ้าของนะครับ ปลูกมันแล้วก็ต้นมะพร้าวไว้นะมะพร้าวก็เพิ่งจะ ปลูกได้ประมาณสัก สี่ห้าเดือนนะครับ นู่นนะครับต้นเล็กๆนะครับเนี่ยนะเนี่ยเราจะเห็นอยู่นะครับต้นเล็กๆอันนี้เพิ่งปลูกใหม่นะครับ เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ เพราะมีมะพร้าวกินนะครับมีมะม่วงมีอะไรพร้อมเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ ครับที่นี่ของเรายังไม่สุดนะครับจะเป็นฝั่งนี้ด้วยนะครับ เนี่ยไปตรงบ้านนู้นเลยนะครับนี่คือตรงบ้านนี่คือด้านหน้านะครับนะ ครับด้านที่หันหน้าไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับทิศเหนือจะอยู่ด้านนี้นะด้านแถบนู้นจะเป็นถนนนะครับนี่ผมพาเดินเข้ามาดูด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวแนวขอบเขตเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะครับ เนี่ยผม สองฝั่งนะครับฝั่งนี้จะเป็น มะพร้าวปลูกใหม่นะครับ แต่จะมีบางต้นนะครับที่ออกลูกแล้วนะนี่ครับดกด้วยนะครับ อ่านี่ นี่ครับที่เรามองไปนะครับต้นมะพร้าวนี่เพิ่งจะปลูกใหม่นะครับ ฝั่งนี้แต่ถ้าฝั่งนี้นะครับ ในเมื่อวานลุงก็บอกเก็บไปได้ เยอะเลยนะครับนี่เนี่ยฝั่งนี้นะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปดู แนวขอบเขตนะครับ ตรงด้านนู้นเลยนะครับด้านที่อีกแถบหนึ่งนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับจะ เป็นมะพร้าวปลูกใหม่นะครับเพิ่งจะปลูกไปนะครับ ในอีกไม่นานนะครับดูแลหน่อยนะครับดูแลให้ดีนะเนี่ยครับเดี๋ยวเขาก็โตแล้วนะครับ นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเขตสมุทรสาครบ้านแพ้วนะครับอยากจะปลูกมะพร้าวนะครับอันนี้คือทางเจ้าของปลูกไว้ให้เราแล้วนะครับแล้วก็ระยะห่างนะครับก็จะปลูกเอาไว้ค่อนข้างที่จะได้ระยะของเขาระดับของเขานะครับกำลังดีเลยนะครับ นะครับก็คือ save ค่าใช้จ่ายของเราได้เยอะเลยนะครับเราไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ อ่ะ
รอบรอบที่เราเข้ามาตัดได้แล้ว
เนี่ยนะครับถ้าถ้ารอบที่นะนี่ครับ
เออ เออ
นี่เนี่ยที่ลุงบอกนะเนี่ยครับตัดได้แล้วนะนี่ครับ
ตัดลูกนะ
อ่านี่
เข้ามาได้ตังค์เลยนะรอบที่อ่ะ
นี่ครับ อืมนี่คือ สามารถที่จะได้ได้ตังค์เลยใช่ไหมลุง
เออ
เนี่ยก็คือเนี่ยมะพร้าวนะลูกสวยด้วยนะครับเมื่อวานนี้ลุงก็เพิ่งจะตัดไปนะได้เยอะด้วยนะครับ นี่ครับ
ที่มาที่มาชิมรสไปแล้วด้วย
เออเมื่อกี้ลองชิมนะเมื่อกี้ลุงยังแซวอยู่เลยชิมไปสองลูกเลยนะ <laughs> แค่ชิมนะยังสองลูกเลยนะเนี่ยเนี่ย อ่านี่ครับของเราตรงๆไปที่นั่นนะครับเนี่ยตรงๆไปนู่นเลยนะครับฝั่งนู้นจะเป็นด้านถนนนะครับนะ เนี่ยของเราฟื้อไปนู่นนะครับ นี่นะครับแนวเขตนะครับนะ นู่นนะครับเราจะเห็นเหมือนกระป๋องนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพามุดตัวนี้ก่อน
รอดไปได้รอด
นี่ครับนี่คือหลักเขตของเรานะครับเนี่ยครับเสาเขตเราอยู่ตรงช่วงกลางร่องเลยนะครับนี่ครับร่องน้ำนี่นะครับนะเราสามารถที่จะดึงน้ำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับเราจะเอามาลดต้นไม้ของเราได้เลยนะครับก็คือ ร่องน้ำเนี่ยคือเขาจะทำร่วมกันไว้อยู่แล้วนะแนวเขตจะอยู่นี่เจ้านี้ก็มาครึ่งหนึ่งเจ้าโน้นก็มาครึ่งหนึ่งของเราก็ไปครึ่งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าคนละครึ่งนะครับเนี่ย น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับน้ำใสดีนะครับ นี่ครับแล้วก็จากตรงนี้นะผมย้อนกลับนิดนึงนะนี่ครับจากตรงเสาเนี่ยนะครับปึ๊บเราไปนู่นนะครับ นะครับตรงด้านถนนนะครับนะครับด้านแถบนี้จะกว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับตรงไปนู่นเลยตรงจุดแรกนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับผมหมุนตัวหน่อยนะครับ จากเสาเขตเราตรง ตรงกระป๋องนี่นะนี่ครับ แล้วก็เลาะไปตามนี่เลยนะครับ นี่ครับด้านแถบนี้นะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับความลึกจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับนี่ครับของเราจะผ่าไปตรงกลางร่องนี้เลยนะครับไปนี่นะนี่ครับ ร่องน้ำคนละครึ่งนะครับของเจ้าครึ่งหนึ่งของเราครึ่งหนึ่งครับใช้ด้วยกันนะครับนี่ครับดูต้นนี้นะครับมะพร้าวต้นนี้นะครับ โอ้โหดกไม่ได้เกรงใจคนอื่นเลยนะครับดกมากนะครับเนี่ยนะ นี่เห็นไหมครับ เด็กหญิงก็ขายได้แล้วนะเนี่ยครับเนี่ยคนเขาที่เขามาดูนะครับ เนี่ยเขาชอบเลยนะเนี่ยครับมะพร้าวดกๆเข้าไปสวนไหนนะครับเนี่ยเข้าไปสวนเดียวพอเลยนะครับเนี่ย เนี่ยไหมครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังเช่นกันนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ ก็มาคุยกันนะลุงเนาะ อ่ามาคุยกันว่า จะตกลงกันเท่าไหร่ยังไงนะครับ นะครับ เราจะเก็บเอาไว้เป็นบ้านสวนนะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็เทปูนเทอะไรหน่อยก็ได้เนาะเนี่ยทำให้มันดูดีนะครับ ด้านบนเราก็ไว้นอนเปิดหน้าต่างนะครับ โอ้โห ติดมุ้งลวดนอนเย็นสบายนะครับ บ้านสวน นี่ครับ ถ้าเราไม่เอาก็รื้อออก อ่าลุงก็ยินดีนะครับ ไม่ได้ อ่าซีเรียสนะครับเนี่ยใต้ถุนก็จอดรถได้นะครับ
เออรถเข้าได้
นี่ครับลำไยนะครับ อันนี้เป็นลำไยอะไรลุง
พันพวงทอง
พันพวงทองใช่ไหม
ใช่ลูกดกลูกใหญ่หวาน
ลูก ลูกดกแล้วก็ลูกใหญ่หวานใช่ไหม
ลูกใหญ่หวาน
อืมอืม
รสหวานมาก
นี่นะครับ คือเขาปลูกอะไรได้เป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ ผมปลูกอะไรไม่ค่อยได้กิน <laughs> ผมปลูกมะพร้าวเองนะ
อืม
มีแต่คนแซวนะครับมะพร้าวหรือมะนาว <laughs> คิดดูเสียหมดเสียยี่ห้อหมดนะครับจะไปพูดดังอายเขานะลุงเนาะ โอเค อันนี้ก็คือเมื่อกี้ผมคุยกันเรื่องปลูกมะพร้าวนะครับผมปลูกมะพร้าวนะ
อ่า อ่า
เอฟ ซี ถามนะครับมะพร้าวหรือมะนาว <laughs> อายลุงเขา และคราวนี้มาตรงนี้นะครับ อันนี้ลุงเขาปลูกพลูไว้
เออ
นี่เก็บทีได้เยอะไหมครับลุง
ถ้าเฉพาะถนนเนี่ยเก็บทิ้งนะสามหมื่นกว่าบาทยี่สิบยี่สิบวันนะ
นี่ครับ เฉพาะตรงนี้นะครับนะที่ผมยืนอยู่อยู่อยู่คันเดียวเนี่ยคันเดียวเนี่ยคันขอบที่ดินเราเนี่ยเนี่ยตรงนี้หน่อยเดียวเนี่ยลุงบอกยี่สิบวันเก็บทีก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทถึงสี่หมื่น
อ่า เออสามหมื่นถึงสี่หมื่นอ่ะ
โอ้โหลุงเยอะกว่าเงินเดือนผมอีก
<laughs> มะพร้าวตะหากนะได้มะพร้าวกินอีกตะหากนะ
เออได้มะพร้าวกินอีกต่างหากได้มะพร้าวขายอีกนะครับนะและพลูอีกนะครับเนี่ยถือว่าโอเคนะเนี่ยเขาเรียกว่าเราไม่ต้องรอขายมะพร้าวอย่างเดียวพลูเราก็มีรายได้นะครับเนี่ยลุงบอกเลยนะยี่สิบวันเก็บทีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ
เออ เอา
สามหมื่น กว่าบาทถึง สี่หมื่น เลยนะครับเนี่ยผมทำงานเดือนหนึ่งนะครับยัง แค่หลักหมื่นกว่าบาทเองนะครับ
ตอนนี้โลร้อยหกเจ็ดสิบอ่ะ
เออเนี่ยนะครับ เนี่ยครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็นัดผมมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะเนี่ยครับคือถือว่าพร้อมนะครับสำหรับเขาเรียกว่าหลายๆท่านที่ จะ มาเป็นชาวสวนชาวเกษตรแบบลุงนะครับลุงยังบอกนะครับถ้าซื้อแล้วไม่ทำอะไรลุงขอเช่าต่อนะครับเช่าต่อได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับที่ผมเห็นนะคืออ่าเขา เขาเรียกว่าแบ่งแบ่งเปอร์เซ็นต์กันนะครับก็คือขายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงคนทำก็เอาไป หกสิบเจ้าของที่เอาไปสี่สิบ
คุยกันได้อย่างนั้นเออเออ
เพราะเพราะว่าลุงดูแลเองใส่ปุ๋ยเองเงี้ยมันคุยกันได้มันมีวิธีนะครับนะเราเป็นเจ้าของที่เราซื้อแล้วเราก็ไม่ต้องไป ดูแลนะครับให้ลุงดูแลนะครับแต่ก็คือเปอร์เซ็นต์ของการขายพลูขายมะพร้าวเงี้ยก็แบ่งกันอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยลุงคนทำลงแรงลงปุ๋ยลงอะไรก็หกสิบ เจ้าของที่เอาไปสี่สิบก็โอเคละอ่าเหมือนเหมือนจะยุติธรรมเนาะ
เออเออ
<laughs> มาคุยกันมาคุยกันนะครับมาลุงบอกว่ามาคุยกันนะครับเลยบางสิ่งบางอย่างนะครับเขาเราแค่นำเสนอนะครับ คุยกันไปขำๆเนี่ยครับเฉพาะล่องไอ้คันนี้คันเดียวเนี่ยครับที่ผมเดินอยู่นี่นะครับเนี่ยลุงบอกยี่สิบวันเก็บทีนะ เนี่ยครับหลายตังค์เลยนะครับ เนี่ยครับซื้อที่แล้วมีรายได้เลยเนี่ยก็โอเคนะ
อ่าใช่
คือมีเงินงอกเงยเลยไม่ใช่ซื้อที่เราต้องมาปรับต้องมาทำอีกหลายเรื่องแต่เนี่ยคือมันมันพร้อมแล้วนะครับแล้วก็มะพร้าวเนี่ยเนี่ย เนี่ยคันที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยลุงบอกเก็บทีก็ได้ได้หลายคันรถเลย นี่ครับแนวเขตเรานะครับนะจะไปตามครึ่งหนึ่งของของร่องน้ำนี่แหละครับก็คือใช้ด้วยกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินดูภูดูมะพร้าวไปด้วยนะครับอ่ะ นี่ครับช่วงระหว่างที่เดินมากับลุงนะครับนะลุงบอกว่ามันนะครับมันที่อยู่ด้านในเนี่ยครับที่เราปลูกแซมไว้กับมันแล้วก็
มันสำปะหลังห้านาทีอ่ะ
อ่ามันสำปะหลังห้านาทีนะครับในด้านในนะครับ นี่นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะเด็กด้านในเนี่ยอีกประมาณสองเดือนใช่ไหมลุง
อ่าประมาณอีกสองเดือนละ
ขุดนี่ก็ได้ตังค์อีกนะ
ขุดขายได้แล้ว
ลุงบอกลุงให้เลยนะครับนะ
อ่า
เนี่ยครับลุงบอกให้เลยนะนะอ่าเนี่ยเนี่ยให้เลยนะครับแต่ถ้ามาซื้อหลังจากสองเดือนไปลุงขุดไปแล้วก็ไม่เกี่ยวกันนะ
เออใช่ไม่ได้ขายขายหมดแล้วก็คือไม่ได้แล้ว
เออขายหมดแล้วไม่ได้แล้วนะโอเค
เหลือแต่มะพร้าวแล้ว
เออเนี่ยเหลือแต่มะพร้าวเนี่ยไหมคือลุงบอกเบอร์บอกเลยให้เลยนะถ้ามาซื้อตอนนี้นะครับ ครับท่านใดที่อ่า ติดตามผมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินแถวบ้านแพ้วนะครับที่มีมะพร้าวมีภูครับแล้วก็มีผลไม้อื่นเยอะนะครับถือว่าของคุณลุงเนี่ยเหมาะเลยนะครับแล้วคุณลุงก็น่ารักมากนะครับอย่างที่บอกนะเนี่ยมันก็ อีกสองเดือนก็ได้ขุดแล้วนะครับหลายตังค์ด้วยนะมัน
อ่า
อืม ภูนะครับที่ผมเดินอยู่นี่ครับลุงปลูกไว้สองรู้สึกจะจะหลายฝั่งเลยนะ
เออ
ตามคันเนี้ย
รับที่อ่ะ
อืมรอบรอบที่ดินเลยแล้วลองคิดดูว่าไอ้รอบที่ดินของเราที่ผมเดินอยู่นี่นะครับนี่เนี่ย เก็บทีนะครับยี่สิบวันทีละสามสี่หมื่นและถามว่าถ้ารอบที่แหละครับเดือนหนึ่งเฉลี่ยเป็นแสนไหมลุง
ก็ใกล้ๆอ่ะ
ก็ใกล้ๆเนาะอ่าใกล้ๆก็ใกล้ๆหลักแสนนะโอ้หลักแสนนี่ก็ดีแล้วลุง ผมทำงานเดือนละหมื่นกว่าบาทกว่าจะได้เงินหลักแสนนี่อยู่หลายเดือนเลย นี่นะครับอ่ะผมมา ถึงแนวขอบเขตของเรานะครับประมาณนี้นะครับที่ลุงบอกเนี่ยนะครับมันประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับไปตามร่องน้ำนะครับวืบไปนู่นเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะ เนี่ยตรงจุดที่ผมยืนเนี่ย นะครับแล้วก็ตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับเนี่ยที่ปลูกภูเนี่ยทับออกไปนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินพาเดินออกไปนะครับ นี่ครับทางลุงที่เดินเดินมาด้วยกันนะครับคุยมาเรื่อยนะ สองวันลดทีใช่ไหมลุง
สองวันรดน้ำที
อืมดูแลไม่ค่อยยากไม่ค่อยจุกจิก
ไม่ไม่จุกจิกหรอก
ครับเวลาอ่า เก็บทีก็เอาปุ๋ยมาหยอดหน่อย
เออ
ปุ๋ยมาหยอดหน่อยก็ได้แล้วนะครับ
เสร็จก็ปุ๋ยมาหยอดหน่อย
ครับก็ปล่อยเขาคราวนี้พอสองวันเราก็รดน้ำทีนะครับถือว่าเขาดูแลง่ายนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนี่ยที่อยู่แถวใกล้ๆแหล่งความเจริญการเดินทางง่ายการขนส่งง่ายเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะครับ เนี่ยตามข้างๆในลุงปลูกภูไว้นะครับด้านในก็จะปลูกมันแล้วก็มะพร้าวนะครับอยู่ด้านในนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดตรงๆไปนู่นเลยนะครับ ครับตัวนี้คือผมออกมาตรงช่วง เขตแนวติดต่อที่หนึ่งของเรานะนี่ครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้านในนะครับตรงๆไปนี่เลยนะครับเนี่ยปื๊ดเนี่ยนะนี่ครับพอมานี่นะครับ นี่ครับแนวเขตจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คือของเราจะเป็นโฉนดสี่ใบนะครับก็จะมีเสาเขตอะไรครับแต่เจ้าของนี่คืออ่า ขาย แบ่งก็ได้นะครับสี่ไร่ มันจะโฉนดนะครับอ่ะผมย้อนกลับนิดนึงนะครับ นี่ครับฝั่งที่ปลูกมันปลูกมะพร้าวไว้ครับโฉนดแปลงนี้ครับเนื้อที่จะอยู่ที่สี่ไร่นะครับนะเนี่ยครับจะเนี่ยถนนจะผ่าครึ่งกันฟืบมานี่นะครับจะผ่าครึ่งมานี่เลยนะครับพอผ่าครึ่งมานี่นะครับอ่ะ เนี่ยครับแล้วก็ไปนี่นะครับตรงที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะครับที่มาตามอ่า ลำรางนะเนี่ยครับมานี่นะครับนี่คือแปลงสี่ไร่นะครับส่วนแปลงนี้นะครับ นะครับแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็น สี่ไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวานะครับก็คือรวมกันก็เป็นแปดไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวานะครับแต่ฝั่งนี้จะเป็นสี่ไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวานะครับจะซื้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะซื้อรวมทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยทั้งหมดนะครับที่ แปดไร่ก็ได้นะครับอ่ะนี่ครับ เนี่ยพอมาด้านแถบนี้นะนี่ครับเนี่ยบ้านคนจะอยู่ด้านแถบนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับสไตล์บ้านสวนเนี่ยครับ เนี่ยครับของเราฝั่งนี้ก็มานี่เลยฟืบเนี่ยครับไปตามนี้นะครับ ถนนนี้ก็เป็นถนน ของทาง อ่าเจ้าของนะครับ เอาไว้สำหรับเวลารถเข้ามาเก็บมะพร้าวอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับมะพร้าวดกมากนะครับ นี่ครับด้านแถบนี้นะครับ มะพร้าวจะโตนะครับจะเป็นมะพร้าวหนุ่มสาวเลยนะครับแต่ฝั่งที่ผมให้ดูฝั่งสีไร่นะอันนั้นจะเป็น ภูมีมะพร้าวนะครับแล้วก็มีมันนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับจะเป็นมะพร้าว เต็มร้อยเลยนะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะครับด้านแถบนี้นะ นี่ครับจากเสาเขตเราตัวนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับ นี่ครับตรงๆไปนี่เลยนะครับผ่านตรงซุ้มกระเต๊ะนะครับแล้วก็ทะลุไปนู่นเลยนะครับ ครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับ นะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็ด้านความลึกนะครับนี่ครับจากตรงเสาเขตเราตัวนี้นะครับอ่ะ ผมหมุนตัวนิดนึงนะครับอ่ะ แล้วก็ไปนี่เลยนะครับ เนี่ยของเราก็พาไปตรงกองนี่นะนี่ครับที่เห็นกองมะพร้าวนะครับตรงไปนะครับแล้วไปตรงถนนนะครับถนนที่ผมอยู่ตรงจุดแรกเลยนะครับตรงไปนี่นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับเนี่ยครับด้านแถบนี้นะครับ ของ ทางลุงก็ปลูกภูไว้อีกนะครับเนี่ยแซมตามคันนี่เลยนะครับเห็นไหมนี่ครับ อ่ะตรงภูนี่ผมพาดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูตรงตรงถนนตรง ด้านตรงกลางๆแล้วนะครับ เนี่ยครับมะพร้าวนะครับกำลังดกเลยนะครับ ครับแถวนี้นะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ เนี่ยตาม ด้านล่างที่เป็นร่องน้ำนะครับเราก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรผสมผสานกันไปได้นะครับ อ่ะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้านแถบนู้นนะครับ นี่นี่ดูนะครับดูความ สูงมะพร้าวนะครับในมือบิดได้เลยนะครับ เตี้ยมากนะครับมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยเลยนะครับยอมรับว่าเตี้ยจริงๆนะครับและลูกใหญ่นะลูกสวยนี่ถือว่าลูกดีนะครับ นี่ครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นถนนของเรานะครับที่เราทำเอาไว้นะครับนะนะครับสำหรับวิ่ง ระหว่างแปลงที่เป็นแปลงมันเนี่ยครับอยู่ด้านแถบนี้นะครับส่วนนี้จะเป็นแปลง มะพร้าวนะครับ นี่ครับจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ นี่ครับผมต้องใช้ตัวช่วยนะครับ เนี่ยยืนอยู่หลังรถนะนะครับได้ให้มองเห็นนะครับว่า ที่นี่ของเรานะครับ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นมะพร้าวเลยนะครับเนี่ยฝั่งนี้นะครับ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นแปลงมันนะครับนะแปลงมันแล้วก็มะพร้าวที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับเนี่ยสองฝั่งนะครับ เนี่ยตามคันนี่นะครับก็จะมี ภูนะครับเอาไว้ ด้านข้างนะครับด้านข้างด้านข้างแล้วก็ตรงกลางนะครับนี่คือตรงกลางระหว่างถนนที่เราใช้สำหรับเรานะครับนี่ครับเราจะซื้อฝั่งนี้นะครับสี่ไร่นะครับทางเจ้าของก็ขายนะครับจะซื้อฝั่งทางที่เป็นมะพร้าวก็ได้ได้หมดเลยนะครับครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ อยู่แถว สมุทรสาครนะครับจะเป็น สวนมะพร้าวนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่แปดไร่สองงานกับอีกยี่สิบเก้าตารางวาด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ ล้านแปดนะครับส่วนตัวบ้านนะครับนะนะครับบ้านจะมีสองหลังนะครับนี่คือหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็โน่นอีกหลังหนึ่งนะครับ นู่นนะครับก็คือบ้าน จะเอาก็ได้นะครับไม่เอานะครับทางเจ้าของเขาก็รื้อให้นะครับก็ก็ บอกรื้อได้นะครับไม่เป็นไรนะครับนี่นะเนี่ยครับหรือว่าจะซื้อบ้านซื้ออะไรก็มาคุยกันนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินสวนมะพร้าวด้วยนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับก็ bye bye ขอบคุณครับ